คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณสยามจังหวัดอยุธยานะครับ สั่งสามขาเทรนเนอร์นะครับ ชุดฝึกหัดกันมาสองชิ้นนะครับ สามขามินิเทรนเนอร์นะครับ แล้วก็สามขาใหญ่เทรนเนอร์นะครับ เลขการทดสอบ อี สี่หนึ่งเก้า นะครับ อีกตัว อี สามเก้าศูนย์ ชมคลิปการทดสอบก่อนจะส่งกันเลยครับ อี สี่หนึ่งเก้า ลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับ โอ้โหตกร่อนอีกรอบครับ ตัวดีนะ ลดแรงส่งนะครับ ครับ สามเก้าศูนย์ ลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับ ผ่านครับ สินค้าทั้งสองตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจะส่งให้ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับ กำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไร ให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ <laughs>